สำบายดีค่ะ มาเด้อกินข้าวแลงนำสาวแตเด้อ ต้มจืดลูกชิ้น อันนี้ก็แกงไก่ใส่ยอดมะพร้าวเด้อ อันนี้ก็เจียวมะเขือเขือมะเขือเล่น ย่างกระดูก อันนี้ก็ย่างปลาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ได้ละบน
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำสาวแตสาวโบเด้อ แล้วก็ครอบครัวเนาะค่ะเนาะ กินแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องเบิ่งแน่เผยก็ได้ โชว์พุงเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ก็บ้านก็มีส่งไฟ
เนาะ เปิดเองนะ
อืมกินเนี่ยมันไม่รู้อะ
เปิดไหม
ตู้บ้านเขาเลยว่ะ
อืมทำไม่เองเขา เขาทำส่งไฟ
แข็งเลย
ชุดหมดแล้ว
ไม่ใช่
แต่เขามีตังค์ส่งหลังทุกส่งหลังให้เขามีตังค์แล้วเขาไม่ได้มาเขาจะไปรับจ้างทำงานอ่ะงานใครเขาก็รับจ้าง ข้าวตัวพออ่อยก็ยังไปรับจ้างนะ
เขามีเขาทำแล้วเขาเก็บไว้ใช้นะ
รวย มีรถมีลาต่างไหนท่าน
แกงไก่ยอดมะพร้าวคือบ่ขายมานี่ คือมีแต่แจ่วขายดี ยอดมะพร้าวแซ่บ
ลูกแก่บ่ อิ่มแล้วเหรอ
ยัง
ป้ากินข้าวทีไร
ยัง
น้ำปลาต้องอยู่ข้างๆ
เอามาต่างกันอย่างดี
<laughs>
หรือเขาจ้างมันจืด
อืม
น้ำปลาคนน้อยมาตัก เลยทันที
ปลาสลิ
บาทอะไร
นก กันนก
แม่นนกเนี่ย
นกพิราบ
ปลา ปลาตัวยาวๆนะ
แกงที่เดียวกับมือ แต่ก้อนนั้นน้ำป่านี่นะที่เป็นรถมันสี่บาทเองนะ
ไม่ใช่ทิพรส
เดี๋ยวนี้บ่มี ก้อนวะ สี่บาทเอง
อยู่ใต้มีของเสียดิ
ถ้าเป็นคำการนะเป็นอยู่
ใคร
สาวๆอ่ะ
มันหลานหลวงพ่อ
มันไม่ให้มาต่อเลยแต่มันร่องเหมือนตองเนี่ย
ร้อง
ลอง
ร้องแบบอืมแล้วร้องขึ้นคือย่างเนี่ย
ลองขึ้นตัวเขาต่อ
มันมีแต่บ่อวางแจน
นะสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
มัน
นี่เหรอป้ามา
เด็กกับข้าวก็ได้ป้าเบิ่งในป่านะพี่
มันจับ
พี่สาวค่อยเบิ่งในป่านะสิเบิดโตนึงเลยได้ มาเด้อมาเด้อกินน้ำสาวแตเด้อ